นี่ค่ะทุกคนไม้ละบาทเนี่ย ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับชีเน่ ชาแนลจ้า ตอนนี้นะคะชีเน่อยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกสองแควค่ะอยู่หน้าโรงเรียนสะพาน3นะคะตอนเช้าๆเวลาประมาณ6โมงกว่าๆวันนี้จะพามากินหมูปิ้งค่ะหลังจากที่เคยไปเจอหมูปิ้งน้องคุณยายนะคะ ราคา1บาท25 สตางค์วันนี้เราจะมากินหมูปิ้งในราคา1บาท ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราเดินมาทางด้านซ้ายของโรงเรียนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมากินหมูปิ้งกันระหว่างทางทุกคนก็จะมีโจ๊ก มีไส้กรอกมีนู่นนี่นั่นเยอะแยะนะคะเพื่อขายให้เด็กๆในราคาไม่แพง ว้ายนี่เราถึงแล้ว สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนี่คุณแม่ชื่ออะไรคะนี่
ชื่อปนิดค่ะนี่ลุงหนูค่ะ
ป้านิดลุงหนูอ๋อแล้วก็นี่หมูปิ้งค่ะทุกคนนี่มาเลยกล้อง นี่ไม้ละเท่าไหร่คะ
บาทเดียวค่ะ
ไม้ละ1บาททุกคนฉ่ำๆอันนี้คือเราขาย1บาทเพราะว่ามันอยู่หน้าโรงเรียนใช่ไหมคะ
ค่ะ
เด็กๆก็ทานได้เนาะ
จ้ะ
อันนี้น่าจะเป็นราคาที่ถูกที่สุดแล้วทุกคนในประเทศไทยเนาะเพราะว่าหลังจากที่ชีเน่ไปถ่ายที่อุทัยธานี1บาท25 สตางค์ วันนี้แบบว่าคุณลุงกับคุณป้าคือทำลายสถิติแล้ว เป็น1บาทจ้า พิษณุโลกนะคะอันนี้ก็คือเติมไฟ วันหนึ่งเราย่างกี่ไม้คะนี่
ประมาณ2,000นะคะ
2,000 ไม้
ไม้ละบาทนะคะ
ไม้ละบาท 2,000 ไม้ค่ะทุกคนก็ขับซาเล้งมาตอนเช้าเหรอคะคุณลุง
ค่ะ6 โมงค่ะ
6 โมงก็มาแล้วเนาะก่อไฟนะคะ
2,000 ไม้ก็เท่ากับเขาขายไม้ละ5แค่200ไม้เอง
นี่เด็กนักเรียนก็จะมาซื้อกันนะคะมาดูนี่ทุกคน แม่แล้วแม่เสียบเองหรือจ้างเขาเสียบนี่
ไม่อะค่ะทำกับหลาน2 คน
เพราะจ้างเขาเสียบเขาจะไม่เหลือกำไรแล้วเนาะ
ไม่ค่ะไม่ได้เลย
ต้องเสียบเองนะคะ
พูดนะคะ
คุณแม่อายุเท่าไหร่นะ
60ค่ะปนิด 60
60 60เท่ากับคุณพ่อเลย
อ๋ออันนี้59
เอา59คุณแม่กินเด็กดิ
ค่ะกินเด็กค่ะ
<laughs> ว้าวทุกคนดูดิ นี่ คุณพ่อคือเราเสียบไม้แล้วก็เรียงอย่างนี้เรื่อยๆเหรอ สวยเนาะ นี่ทุกคนเห็นไหมสวยไหม อันนี้เราจะเสียบตอนประมาณกี่โมงคะเนี่ยพ่อ
4 โมงเย็นค่ะ
อ๋อ 4 โมงเย็นก็เสียบ
4 โมงเย็นถึง4 ทุ่มนะสองคน
4 โมงเย็นถึง4ทุ่ม
ขอบคุณนะคะลูก
ก็จะมีน้องๆมาซื้อกันเรื่อยๆนะคะ
มาเรื่อยๆครับผม
อร่อยเหรอลูก <laughs> ขาประจำขาประจำ มากันอีกแล้วค่ะ
ข้าวเหนียวด้วยป่ะหนู ข้าวเหนียวด้วย แป๊บนะคะ
ขายดีทุกคน อันนี้เรากลับไปก็หมักหมูเลยเหรอแม่เหรอ
ค่ะ
ซื้อมาใหม่แล้วก็หมักใหม่
ซื้อมาใหม่ๆแล้วก็มาหมักเนาะ
หมูร้านลูกชิ้นนะ
นี่ค่ะ
แป๊บนะคะคุณครูคะ ขอบคุณค่ะ
นี่ถ้าสมมติว่าเป็นแถวบ้านชีเน่นะ
ของคุณครูเท่าไหร่คะ
หรือว่าแถวกรุงเทพนะ อย่างนี้ก็จะเป็นไม้ละ3บาทนะ 3ไม้20นะ แบบนี้นะ เฮ้ย 7ไม้20นี่อย่างเงี้ย นี่ ไม่เป็นไร 1ไม้ เจ้าที่
เจ้าที่กินวันๆเยอะ
หิว อ๋อ วันหนึ่งกินเยอะด้วยใช่ไหม
ค่ะ
ว่าทำร่วงบ่อย
ถ้าทำร่วงก็คือเจ้าที่นะคะทุกคน นี่การย่าง การย่างก็คล้ายๆคุณยายที่อุทัยเนาะแบบ
เหมือนกันนะคะ
ซ้อนๆกัน
จ้ะ
คุณแม่ก็บอกว่าดูอยู่เนาะ
ดูค่ะ
แค่แรกก็เครือพันธมิตรนะคะ <laughs> แล้วเราขายถึงประมาณกี่โมงอะคะ
ค่ะ เขาขายก่อน ก็ถ้าหมดหมูก็กลับแล้วค่ะถ้าไม่หมดก็นั่งนานหน่อย
อ๋อ ถ้าหมดหมูก็กลับ ถ้ายังไม่หมดก็นั่งนานหน่อยนะคะ
มา4 โมงเช้าก็หมดแล้วครับ
ดูทุกคน นี่ สุกแล้วก็หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ
บาทเดียว
ของหนูเอา50ไม้แม่
จ้าจ้ะ
พอไหม 60ไม้นะซะแอ้เนาะ
วันนี้พี่ชีเน่มาถึงนี่เลยเหรอคะ
สวัสดีค่ะอุ๊ย
หนูว่าติดตามพี่ชีเน่อยู
เจอ FC ค่ะ
่ <laughs> ชอบพี่ชีเน่มาก
หมูปิ้งไปเลย1ชุด 20 ไม้ข้าวเหนียว1ห่อ
<laughs>
คุณแม่จัดให้ FC ก่อนเร็ว
อุ้ย ขอบคุณมาก
เลี้ยงหมูปิ้ง FC ก่อน อยู่แถวนี้เหรอคะ
หนู ค่ะ หนูดูพี่ชีเน่ตลอดเลยชอบมาก
<coughs> อุ๊ยขอบคุณมาก
ที่ไหนตรงไหนตรงไหนเด็ดๆอ๋อหนูก็ม้องชอบมาก
ได
ข้าวเหนียวด้วยป่ะคะ
โอ
ข้าวเหนียวด้วยแม่จัดให้เลย1 ชุด
้ย โอ้ยขอบคุณมากค่ะ
นี่อยู่แถวนี้ใช่ไหม
ขอบคุณมาก ใช่ค่ะ
จีเน่จีเน่
ไม่ต้อง ไม่ต้อง หนูเลี้ยง หนูเลี้ยง
ขอบคุณค่ะ
ตั้งใจเรียนนะลูก อุ๊ยอร่อยทุกคน
โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ถามว่า รสชาติยังไงใช่ไหมรสชาติก็จะออกแบบว่า ชุ่มฉ่ำหวานเค็ม รสชาติแบบคนจังหวัดตราดอ่ะคนที่นี่เขากินรสชาติเหมือนบ้านหนูเนาะ หวานหวานเค็มๆทุกคนแล้วก็ หนึ่งไม้ก็จะประกอบด้วยเนื้อแดงแล้วก็มีแบบว่าเนื้อขาวข้างหลัง ข้างภาพดูจากหนึ่งไม้ แตะเลยคนแล้วก็จะขายราคานี้ต่อไปไหมหรือไง
ค่ะ ขายไปเรื่อยๆนะ
แต่แม่ตอนนี้คือหมูมันแพงขึ้นใช่ไหมพ่อ
จ้ะ
แพงครับผม
แล้วก็จะขายราคานี้ไปเรื่อยๆใช่ไหม
จ้ะ
ถ้าสมมติว่าใครอยากมาทานนะคะทุกคนหมูปิ้งไม้ละ1บาทมาแบบว่าพิษณุโลกเหมือนชีเน่ตอนเช้าๆนะ ก็ search GPS เลยเนาะ โรงเรียนสะพาน3นะคะหรือว่าหมูปิ้งไม้ละบาท GPS ก็จะพามาถึงหน้าร้านหรือว่าเบอร์โทรนะคะเบอร์โทรก็เดี๋ยวชีเน่จะลงให้ ใต้คลิปนะคะก็จะได้มาทานหมูปิ้งกันเนาะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณพ่อขอบคุณคุณแม่ด้วยนะคะนี่แวะมาทานกันได้นะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาชิมหมูปิ้งกันค่ะ ไป บรรยากาศร้านคึกคืนมากทุกคนมีแต่แบบ เจ้าประจำ ลูกค้าประจำมาซื้อกันทั้งนั้นเลยเห็นไหม หมูปิ้ง ลุงหนูนะคะ1บาทจ้าไม้ละ1บาทนะคะข้าวเหนียว5บาทจ้า
เอาเป็นแถวนะบอกยายนะเดี๋ยวยายไม่จัดนะคะลูก
ค่ะทุกคนหลังจากเมื่อกี้เนาะเมื่อกี้ก็กินที่ร้านนะคะคุณป้ากับคุณลุงไป3ไม้ทุกคน แล้วก็แบบลืมว่าทำไมไม่กินที่ร้านเนาะกินให้ทุกคนดูที่ร้านเลย นี่ค่ะทุกคนไม้ละบาทเนี่ย ก็คิดง่ายๆทุกคนก็คือเหมือนคำละ1บาทอะค่ะ แต่นี่ว่าหมักอร่อยดีนะ หวานนำ หวานหวานเค็มนิดๆออกหวานคล้ายๆหมูปิ้งบ้านเน่ที่จังหวัดตราดนะคะทุกคน ออกหวาน นี่ก็นั่งกินระหว่าง รอซอแอเข้าห้องน้ำนะคะในปั๊มน้ำมันเนาะ อร่อย1 บาท คำละ1บาทจ้า ค่ะทุกคนเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวชีเน่ขอกินต่อก่อนแล้วก็ จะขับรถนะคะไปที่อำเภอเมืองนะคะจังหวัดนครสวรรค์ติดตามกันด้วยนะคะว่าจะไปถ่ายอะไรให้ดูนะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามแล้วก็ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามชมนะคะช่อง YouTube ของชีเน่เนาะก็ เป็นคลิปแบบ บ้านๆนะคะเรียลิตี้เจออาหารอะไรเจอแบบนู่นนี่นั่นนะคะก็จะถ่ายให้ทุกคนได้ดูกันก็ฝากทุกคนนะคะรักและเอ็นดูแล้วก็กดติดตามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะอีกรอบหนึ่งสวัสดีค่ะ